สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
เด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสีต่างๆอีกแล้วค่ะครูยุ้ย
ใช่ค่ะครูพึ่งวันนี้ครูยุ้ยกับครูพึ่งนะคะก็จะเอาอะไรคะเด็กๆเด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้เรียกว่าอะไรคะครูพึ่ง
ช้อนตวงแป้ง
ใช่ช้อนตวงแป้งนี่มีหลายสีเลยต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกเสียงสีนะคะ สีที่หนึ่งนะคะสีอะไรคะเด็กๆสีเขียวต่อไปสีที่สองค่ะ
สีเขียว สีแด
สีแดงนะคะต่อไปสีที่สามค่ะ
ง สีเหลือง
สีเหลืองนะคะต่อไปสีที่สี่ค่ะ
สีส้ม
สีส้มค่ะต่อไปสีสุดท้ายสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้านะคะ ต่อไปเราจะมาทำอะไรต่อคะครูพึ่ง
ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ยสีต่างๆไปแล้วเราจะมาเล่นเกมกันค่ะครูยุ้ย
ค่ะเล่นยังไงคะครูพึ่ง
เดี๋ยวครูพึ่งนะคะจะแจกให้ครูยุ้ยนะคะให้ครูยุ้ยทำตามที่ครูพึ่งบอกเลยนะคะให้เด็กจำแนกสีต่างๆนะคะ สังเกตเลยนะคะว่าครูพึ่งจะชูสีแรกสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะเด็กๆสีเขียวนี่เองสีเขียววางไว้ตรงไหนคะตำแหน่งไหนนะที่เป็นสีเขียว ตรงนี้ค่ะ
ต่อไป
ต่อไปสีของครูยุ้ย
อ๋อครูยุ้ย
จะมีสีอะไรบ้างคะ
สีอะไรคะเด็กๆไหนช่วยครูยุ้ยตอบหน่อยสิคะ สี ส้มถูกต้องค่ะสีส้มเราก็ต้องไปวางคู่กับสีส้มเด็กๆลองมองดูสิคะอันไหนคือสีส้ม เด็กๆเจอแล้วใช่ไหมคะ สีนี้นะคะสีส้มเห็นไหมคะเหมือนกันเลยต่อไปครูพึ่งค่ะ
ต่อไปของครูพึ่งสีต่อไป สีอะไรคะ สีแดงสีแดงสีแดงครูพึ่งจะวางไว้ตรงตำแหน่งไหนเอ่ย ตรงนี้นี่เอง
ถูกต้องค่ะต่อไป
สีต่อไปค่ะ
ของครูยุ้ยหยิบมาได้สีอะไรคะ เด็กๆช่วยครูยุ้ยตอบหน่อยค่ะสี เหลืองเด็กๆพูดพร้อมกันค่ะสีเหลืองเด็กๆดูสิคะ บนโต๊ะนี้อันไหนเป็นสีเหลือง เด็กๆหาเจอยังคะ เจอแล้ววางได้เลยค่ะนี่ค่ะสีเหลือง ครูพึ่งค่ะ
ครูพึ่งที่มีอยู่นะคะสีอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ สีอะไรเอ่ย สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าครูพึ่งอยู่ตรงไหนนะ ชึบเจอแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเราเก่งมากเลย
โหเยี่ยมมากๆเลย ครูยุ้ยคะเดี๋ยวเรานะคะจะออกเสียงสีต่างๆอีกหนึ่งรอบนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาออกเสียงสีต่างๆที่ได้เรียนมาวันนี้ถึง5สีเลยนะคะสีแรกสีอะไรเอ่ย
สีอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะต่อไป
สีเขียว
สีอะไรคะ
สีแดง
ถูกต้องค่ะเด็กๆสามารถออกเสียงตามได้เลยนะคะสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองเก่งมากเลยค่ะต่อไปสีอะไรคะ
สีส้ม
สีส้มค่ะและสีสุดท้ายสีอะไรคะครูพึ่ง
สีฟ้าค่ะ
เก่งมากเลยค่ะครูพึ่ง
เด็กขาวันนี้นะคะคุณครูพึ่งกับคุณครูยุ้ยนะคะก็ต้องข่อฝากสีต่างๆนะคะให้เด็กๆกลับไปเล่นที่บ้านนะคะไปจำแนกสีต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่ดูด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องช้อนแบบเดียวใช่ไหมคะครูยุ้ย
ใช ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่จะเป็นของเล่นหรือว่าจะเป็นของใช้ต่างๆในบ้านก็ได้นะคะ
หรือว่าของใกล้ตัวเด็กๆนี่เองนะคะครูพึ่งคิดว่าเด็กๆต้องทำเก่งเหมือนคุณครูแน่ๆเลยนะคะครูพึ่งกับครูยุ้ยนะคะก็ต้องขอฝากสีต่างๆให้เด็กๆนะคะกลับไปทบทวนสีต่างๆที่บ้านด้วยนะคะวันนี้นะคะบ๊ายบา
ใช่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ย